เอออันนี้เมลาซาจะเสกให้เจ้าเป็นหญิง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไร
มันนกพ่อมันสิสู้ไปใส่บุญ
สิหันไปอย่างทางเฮียน
เฮ้ยกิน
พุ่นเราไปจูดกลางเดินพุ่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 นเอาไปพุ่น
ไม่รู
เบิ่ง้แน่ล่ะพี่น้องซุ่มพอลูก
จะยก รับดูรับดูรับรับเด้ รับดู
ถ้าพอมาซื้อของให้ปูให้จูด โอ้
เฮีย เฮีย
คือว่าล็อกไว้ เอานั่นไปจูดเร็วๆ
หอยหนักนอแตกอ่ะ
เดี๋ยว
โอ้ยเยาว่าหน่อยไหมล่ะลูก อันนี้เอาอันนี้ไปจุดไป
รอคนมาเยอะก่อนบี
พวกมีคนมาเยอะค่อยจูดลูก
อ๋อแม่อ๋อจูบแบบนี้เหรอ
เออ
หันมาทางไหน
เอาไปจูดก่อน เอาไป
ใส่เสีย
หันทางนี้เหรอ
จุดก่อนนะ
มันหลอกยังไง
หันทางนี้เหรออ๋อหันทางนี้เหรอ
มึงพอเจ้าจูด
เอาละค่ะเมลาซ่าจะเสร็จให้เจ้าเป็นหญิง
เสียมันหลอกยังไง
พ่อให้มันฟูกันดิ
มันหลอกยังไง
ให้มันฟูก่อน
มันก็ลงคือเก่าเฮ้ยหมุนจับฟิวมันก่อน
โอ้ยเชื่อกู
เมรุจะสิ่ง
ก็ดีเธอแล้วเสียต้น
มันคือสว่าง
ก็ดีเธอเสีย อ๋อนี่คือใบบักสูงแล้ว
เอา
นอนไปเขาจุด
ก็ดีเสียเสียก่อน
อุ้ยมันต้องฟัง
ยังมาหมดยังมาหมดเดี๋ยว
อือหือ อ่ะนะตามจุด
ไปได้ปะอุ้ย
เนี่ยอันนี้มันรู้นะ
จุดข้างๆจุดข้างๆไป
ไปฝัง
อันนี้ไปสวน
ไปฝังลูก
อีกไม่พูดเสียใจอยู่
เนี่ยอันนี้ยังเป็นตาลาแบบไง ขึ้นมา
นี่เอาไว้
มันเป็นผู้
ร้อยนัด
เทมันกินไม่เท
นี่ เดี๋ยวแล้ว
คิวอ่ะ
นี่
โอ้ยหอน
อ๋อ
เมิดคักๆเงินแม่ซื้อมาหลายคัก
ไม่ใส่ล่ะมันอยู่นี่
มากับ
นี่ดิ
เก่งก็
ไม่ได้จะแต่งให้เจ้าเป็นหญิง
ไม่รู้จะแต่งให้เจ้าเป็นหิน
ไม่ได้จะแต่งให้เจ้าเป็นหญิง
ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว
นี่ทำไมมันหล่มเลยบ้าง
ใหญ่มันล่มเด้อ มันมีจักดอกนั่น
หก
มีหกดอกคุณเด้อนั่น
หล่มหลอกดอกแรกขึ้นถึง
ฝังอย่ามักง่าย
ชอบเรื่องเลยเป็นใส่หอดอันนี้กระโดดแย่ยิงก็แตกแตก
สิเฮ็ดอยู่บ่อันแบบ
แปลเสียมาฟังค่ะอย่ามักง่าย ขันสักไปห้องทางพุ่น
แม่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 จะเป็นเหยื่อค่ะ มาค่ะมาดู
เอามือจับเอารวดเจ้านั่น
แม่ แม่ห้ามจับ บอกแม่มันเคยจับแล้ว ยังอ่ะไฟมันถือมือมันเหยียด
ไปหาหมองจุดแล้วพี่น้อง บังเด้อพี่น้องมันสิขึ้น จุดละบอ3 2 1 0
เบิดแล้ว
นัดเดียว
เดียว
นัดเดียว นัดเดียว อะไรได้ไหมนัดกันไอ้น้อย
ตอนนี้ก็ กำลังไปจุดพลุนะคะ
มายัง
กูบอกไปเด้อกูย่าน
โอ้ยอย่าอยู่นั่นเขาสิจูอยู่หันเจ้าก็บ่เห็นตัวหมออีหน่าก็บ่เห็น
บอ มันสิบ่ล่มบอ โอ้ยคอยตั้งไว้สิละตอนนั้นมันล่ม
หมออีน่า
โอ้บอกว่าไฟบ่นั่น
เออ
กี่ไปจุดได้แล้วไปจุดไปจุด หนูบ่อยากจุดบ่
ย่านมันคือไปไกลเฮียนี่
บ่แล้ว
เอ้ยว่าโดนเนาะอี เน่าไอ้
ตั้งน้องแนมากู
มันแพ้
มันบ่แตกมันบ่นั่น
ไม่ดอกไม่แตกเนาะ
มันเป็นอันหมออีน่าคือ
หมอยหนักก็เป็นส่งนั่นอยู่
มันขึ้นไปสูงเนี่ยมันบังไง
แค่นั้นล่ะก็หมายถึงว่าถามเขาเจ้าว่าซื้อหมออีนาคซื้อหมอแม่นาคไหมก็ตอบว่า มันมันขยับมามันบ่ได้ไกล
กูซุ่มได้อยู่มากนี่
เอาบ่ต้องสู้มันบ่งามต้องภาพสด
โอ้
ไม่ใช่ซ้ำหมอแบบอันนี้ค่ะ สิบ่ล่ะสิบ่ล่ะ
หาใครก็จอบจอบคือมือนั่น
<laughs> คุณสวยไหม
เบิดละมาก เบิดแล้ว เบิดแล้ว เบิดแล้ว
ว้าว อุ้ย แบบงาม แบบงาม คุณสวยไหม คุณยิ้มว่าสั่น
ผู้ได้บาน ผู้ใหญ่ได้บาน แต่ก็
อู้ อุ้ย สวยอ่ะ มันเป็นสีเดียวกันไม่ได้อยู่ โขกขาก โขกขาก โขกขากอยู่ แบบสวยเจ๊
ไฟมันกระพริบยามพลุแตก หมดแล้ว โอ้ย
ตอบมาโยไม่มีจุดแล้วของจากัน
ไปหลัง <laughs> หลาคือขนลุกว่าซั่น พี่น้อง เพิ่นจุดแบบว่า ลูกเพิ่นอยากซื้อมาจุดพี่น้อง บ่มีบ่แม่อยู่วัดมื้อนี้ อย่างอันสุดท้าย ให้มอนถือนะ ไอ้
เขาเจ้าแถมไหมเนี่ย
ไม่มันจูดได้หรอ พี่มันจูดลองมาพี่มัน
อุ้ย บอกสวยอยู่ ไปซื้อมาจูดอีก
แล้วจูดเปียกมันมาลวก
เบิดแล้ว
หมดแล้ว ตบมือนะมอน ดีบ่ งามบ่
แบบสวย
ไม่ ไม่ อีกหนึ่งจุด
ต่อไปหนูกี่จุด
ซื้
อมาจาก
เออ